ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงผีสนใจเฮาเซ่นแต่ว่าต้องแข่งกับทางด้านของฝั่งราชันนะ เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูตกเป็นข่าวว่ากำลังจับตามองดินเฮาเซ่นกองหลังประมัดในช่วงสมัยนี้ดาวเตะเยาวชนทีมชาติสเปนวัย 19 ปีมีค่าสัญญาประมาณราว 55 ล้านปอนด์นะฮะซึ่งก็จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมผลงานอันโดดเด่นของดาวรุ่งที่เกิดในเนเธอร์แลนด์กับทางด้านของเดอะเชอรี่นั้นได้ดึงดูดความสนใจของโรเบน อาโมริมผู้จัดการทีมของฝั่งแมนยูขณะที่นายใหญ่ชาวโปรตุเกสเองนั้นก็วางแผนในการเสริมทัพในช่วงสมัยนี้ แต่พวกเขาเองก็ไม่ใช่แค่ทีมเดียวที่ให้ความสนใจโดยทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดและก็สโมสรยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีก็จับตามองเฮาเซ่นในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่เขาเองนั้นกำลังเติบโตขึ้นภายใต้การคุมทัพของแอนโทนี อิราโอราในถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมโดยอัมโมริมเองอาจจะต้องขาดริซานโด มาร์ติเนส เซนเตอร์แบ็กไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วงเนื่องจากว่าดาวเตะชาวจีนไต้รายนี้ได้รับนะฮะอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดโดยวิกเตอร์ ลินเดเลิฟก็จะหมดสัญญาเมื่อจบฤดูกาลนี้โดยกองหลังอย่างทางด้านของมัชไทโดริกและก็เลนี่โยโรเองนั้นก็เพิ่งจะถูกทางด้านของพอลสโคตำนานทางทีมโอลด์แทฟฟอร์ดวิจารณ์ถึงการขาดคุณภาพของพวกเขาโดยงานนี้ฮาวเซ่นนั้นย้ายจากทางด้านของจูเวนตุสมายังด้านของบอร์นมัธด้วยค่าตัวเพียงแค่ 12.6 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงสตรัคขั้นมองผีโฟกัสชีวิตติดแกรมมากเกินไปนะ โดยการนี้กอนโดอากาดอนสตัคชั่นนะฮะอดีตผู้เล่นของฝั่งแมนยูมองว่าบรรดานักเตะของทีมปัจจุบันนั้นหมกมุ่นอยู่กับรูปลักษณ์ของตนเองบนโซเชียลมีเดียมากกว่าการเอาชนะในเกมฟุตบอลซะอีกนะโดยเขาเชื่อว่านักเตะนั้นมีเสื้อผ้าและก็การย่ำราตรีมากมายที่จะอวดเต็มไปหมดแต่กลับไม่มีถ้วยรางวัลหรือว่าเหรียญรางวัลที่จะโพสต์เลยโดยสตรัคคันเนี่ยเคยคว้าแชมป์เอฟเอคัพกับหน้าของฝั่งแมนยูมาแล้วเมื่อปี 1985 และใช้เวลาประมาณ 5 ฤดูกาลในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยทีมของโรเบน อาโมริมเองนั้นก็กำลังมุ่งหน้าสู่ฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยรั้งอันดับที่ 13 ในตารางคะแนนไม่มีนักเตะคนไหนที่โปรยจิตวิญญาณแห่งชัยชนะสตรัคชั่นก็ได้กล่าวพวกเขาโปรยมันในอินสตาแกรมผมรู้ว่าพวกเขาทำอะไรอยู่ผมรู้ว่าพวกเขาใส่เสื้อผ้าแบบไหน ผมรู้ว่าพวกเขาสโมสรอะไร ผมเห็นพวกเขานั้นอยู่ที่เรือลำไหน แต่ผมไม่เห็นเหรียญรางวัลพรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา วัฒนธรรมแห่งชัยชนะนั้นถูกกัดกร่อนลง แมนยูอาจจะมีคนดีๆอยู่บ้างอาทิเช่นเฟอร์นันเดส ซึ่งก็ไม่ใช่กัปตันทีมที่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นผู้เล่นที่ดี และเขาก็ถูกรายล้อมไปด้วยขยะเหล่านี้สำหรับหลายๆคนในนั้นมันก็แค่ดีพอที่จะเป็นผู้เล่นของฝั่งแมนยู นั่นคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณหาผู้เล่นและคนเหล่านี้ได้ที่ไหนหรอ ผมไม่รู้ เพราะน่าจะมีคนจำนวนมากในห้องแต่งตัวที่ปรารถนาที่ได้รับการนำทางในตอนนี้ เพราะทุกคนนั้นไม่สามารถเป็นผู้นำได้ ส่วนอโมริมและก็ใครก็ตามที่รับผิดชอบในการคัดเลือกต้องค้นหาคนใหม่ๆ สโมสรแห่งนี้มีผู้เล่นที่ทุ่มเทเต็มที่เสมอมา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยาฟสตัม เนมันยาวิดิช เวนรูนี่ และก็คริสเตียโน โรนัลโด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือชัยชนะนั่นไง ผมคิดว่าสโมสรในตอนนี้นะ เกี่ยวกับชัยชนะเท่านั้น นี่คือวัฒนธรรมที่ต้องเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ โดยด่วนจีแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงลินการ์ดโต้เสียงด่าทำลายวัฒนธรรมผีในครั้งนี้ได้ยังไงนะ เมื่องานนี้เจสซี่ลินการ์ดนะฮะตอบโต้เสียงวิจารณ์ทางโซเชียลมีเดีย หลังที่อดีตดาวเตะผีแดงถูกกล่าวหาว่าตนนั้นเป็นคนทำลายวัฒนธรรมของแมนยู เช่นเดียวกับมาคัสแรชฟอร์ดและก็พอล ป็อกบา โดยกันนี้หลังจากที่ย้ายจากทางด้านของมาทีมแบบเซอร์ไพรส์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ดาวเตะวัย 32 ปีรายนี้ก็เล่นให้กับทางด้านของ FC โซลในเกาหลีใต้อีกฤดูกาลหนึ่ง โดยลินการ์ดลงเล่นให้กับทีมในปัจจุบันไปแล้วมากถึง 26 นัด ทำไปแล้วมากถึง 6 ประตู พร้อมกับ 3 แอสซิสต์ โดยอดีตกองกลางผีแดงเองที่เคยไปเล่นกับทางด้านของฟอเรสต์เองนั้น ดูเหมือนว่าจะปรับตัวเข้ากับประเทศ และก็วัฒนธรรมใหม่ๆได้แล้ว โดยที่คิมจิงดงโค้ชโซระบุว่าตอนนี้เขาเป็นคนเกาหลีใต้ไปแล้ว โดยลินการ์ดมักถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงของเวลาที่เขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดนแฟนๆบางคนถึงกับตำหนิเขาว่าสาเหตุของวัฒนธรรมเลยนะแมนยูที่ทำลายไป ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีแฟนบอลตอบโต้กลับในใต้คลิปวิดีโอในทวิตเตอร์ที่เล่าถึงประตูอันโด่งดังของลินการ์ดที่ทำได้ในสีเสื้อของผีแดงเมื่อฤดูกาล 2015 ถึง 2016 บอกว่าป็อกบานั้นและก็แรชฟอร์ดนั้นทำลายวัฒนธรรมแม้แต่รูนี่เองก็ยอมรับเขามีวัฒนธรรมของตนเองกับอีกแรงอีก 2 ตัวจากหน้าของเซอร์อเล็กซ์ที่จากไป ในขณะเดียวกันลินการ์ดก็ตอบโต้กลับอย่างรวดเร็วว่าโปรดอธิบายด้วยว่าพอล ป็อกบากับมาคัสแรชฟอร์ดทำลายวัฒนธรรมของแมนยูได้ยังไง แฟนบอลอีกคนหนึ่งที่มาร่วมพูดคุยด้วยก็เขียนว่านายทำให้เรานั้นเล่นได้ดีขึ้นซึ่งไอ้พวกเวรบางคนที่เชียร์ทีมนั้นมันไม่ชอบเพราะว่านายเต้นและก็สนุกไปกับมันอย่างไรก็ตามลินการ์ดก็ได้ออกมาปกป้องตำแหน่งของเขาโดยกล่าวบอกว่าฮ่าฮ่าเราแค่สนุกกับชีวิตที่ได้เล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้นแน่นอนว่าเราทำผิดพลาดและเราก็เรียนรู้จากมันแต่ว่าเราก็สนุกกับการเล่นและเราก็ยิ้มและก็เต้นไปด้วยกันนะแต่ผมเป็นว่างานนี้นี่นั่นเองนะฮะที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ลินการ์ดนั้นโดนด่านั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอ่อนแอซะจริงๆเมื่ออดีตแข้งแมนยูจวกเจดอนซานโชไอเด็กขี้แยที่ไม่รู้จักโตเมื่อพอล ปาร์เกอร์อดีตแข้งแมนยูจวกเจดอนซานโชนะฮะว่าเป็นพวกเด็กขี้แยที่ใช้คนอื่นเป็นระบายความคับแค้นข้องใจของตนเองในครั้งนี้ โดยเขาก็เตือนมาคัส แรชฟอร์ดอย่ายุ่งกับคนแบบนี้ได้ไหมซึ่งพอล ปาร์เกอร์อดีตฟูลแบ็กของฝั่งแมนยูก็ออกโรงจ้วกเจดอนซานโชนะฮะปีกชาวอังกฤษที่อาศัยวิกฤตของมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษตอบโต้ทัพปีศาจแดงกลับคืนไปซึ่งซานโชนั้นปัจจุบันก็อยากจะย้ายจากแมนยูไปเล่นแบบยืมตัวกับเชลซีโพสต์ข้อความแบบว่าอิสรภาพในโพสต์ของแรชฟอร์ดเพื่อนซี้ของเขาที่ตอนนี้ย้ายไปเล่นกับทางด้านของแอสตันวิลล่าโดยสัญญาเช่าจนจบฤดูกาลนี้ สำหรับทางด้านของพฤติกรรมดังกล่าวนั้นทำให้ปาร์เกอร์เนี่ยซึ่งเคยเล่นกับผีแดงในช่วงระหว่างปี 1991 ถึง 1996 ค่อนข้างจะหงุดหงิดใจอย่างมากและก็ใช้โอกาสนี้จัดการจ้วกแข้งรุ่นน้องของตนบอกว่าเจดอนซานโชเนี่ยทำให้ผมนั้นนึกถึงเด็กขี้แยที่ใช้คนอื่นเพื่อจะระบายความอัดอั้นใจของเขา เขาขาดความแข็งแกร่งความกล้าและก็จิตใจที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตนเองดังนั้นเขาก็เลยพยายามจะลากแรชฟอร์ดเข้ามาอยู่ในวังวนความวุ่นวายของเขาด้วยผมหวังว่าแรชฟอร์ดจะฉลาดมากพอที่จะไม่ยุ่งหรือว่าอยู่ห่างเรื่องนี้และทีมตัวแทนของเขาก็ไม่ควรจะปล่อยให้เขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไร้สาระแบบนี้ในครั้งนี้หรอกนะโดยทางด้านของซานโชเนี่ยเขาควรที่จะมุ่งมั่นและก็มีสมาธิกับการพัฒนาฟอร์มการเล่นของเขาไม่ใช่มัวแต่มาขยายความบาดหมางของตนเองซานโชแสดงให้เห็นนะว่าเขาเป็นคนที่อ่อนแอเขาต้องหัดมองดูตัวเองบ้างในครั้งนี้แต่ผมปาร์เกอร์ก็ได้กล่าวด่ายับเลยนะฮะกับซาดอนซานโชในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงใจเสียไปแล้วนะเมื่ออดีตแบ็กแมนยูฟันธงฮอยรุนเล่นแบบกลัวผิดพลาดได้ยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของพอล ปาร์เกอร์อดีตกองหลังของฝั่งแมนยูชี้ชัดล่าสุดฮอยลุนกำลังขาดความมั่นใจในการเล่นอย่างหนักระบุหากว่ากองหน้าเป็นแบบนี้แล้วรูเบน อาโมริมจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไงกันนะ เมื่อพอล พาร์เกอร์อดีตแบ็คขวาแมนยูเชื่อว่าตอนนี้ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กขาดความเชื่อมั่นในการเล่นหลังนักเตะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ซึ่งฮอยลุนก็ย้ายมาเล่นกับด้านของผีแดงในยุคที่เอริกเทนฮากกุมบังเหียนเมื่อช่วง 18 เดือนก่อนและนักเตะก็เจอกับความยากลำบากในการปรับตัวสำหรับช่วงซีซั่นแรกที่เล่นในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีในครั้งนี้ตอนนี้หัวหอกวัย2ปีรายนี้เล่นให้กับด้านของฝั่งแมนยูเป็นฤดูกาลที่ 2 และฟอร์มก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยโดยมีหลายเกมที่ถูก drop ไปแล้วก็ให้โจชัวเซอร์ซียืนเป็นหน้าเป้าในยุคของโรเบตอาโมริมแต่ว่าทั้งสองคนก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังสิ้นดีจึงขนาดที่กุนซือชาวโปรตุเกสเคย drop ทั้งคู่และก็ใช้คอบบี้เมนูยืนเป็นกองหน้าในเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซมาแล้วโดยปาร์เกอร์ก็แสดงความเห็นบอกว่าผลงานของวาราซุสฮอยลุนกับทีมมันไม่ดีเอาซะเลยนะผมคิดว่ามันย่ำแย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเขาดูเหมือนกลัวที่จะผิดพลาดและก็เล่นโดยขาดความเชื่อมั่นโดยความสามารถของตนเองในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ